เอาละสู้ตายค่ะ
คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ เราจะแต่งงานกันครับ
เออจริงเหรอเนี่ย
ไงนะเราจะแต่งงานกัน
ไม่รู้มาก่อน
เพราะทั้งสองคนใช้ฮาโอชูริเคนจินได้ ก็เท่ากับว่าสามารถใช้คุณไลออนฮาโอได้แล้วล่ะนะจ๊ะ
ไม่ครับ ยังไม่ถึงขนาดนั้น นะคิจิ
ใช่แล้วล่ะขอรับ เจ้าหนูทาคารุ พวกเราตามมาติดๆแล้วนะ
เอ้ย ไม่ต้องแบบนั้นสิ
ว่าแต่ว่ายักษ์คุงเมื่อกี้เรียกคุณคินว่าคินจิสินะ
เอ๊ะ
อ๋อ
งั้นหรอกเหรอ
เป็นก้าวใหม่ของความสัมพันธ์เลยนะเนี่ย
มาพยายามด้วยกันนะ ยักกี้
ยักกี้เหรอ
เฮ้ยเข้าท่าดีนะเนี่ย ชื่อเล่นนั้นน่ะ จากนี้ไปพวกฉันขอเรียกว่ายักกี้ด้วยกันแล้วกัน
เห็นด้วยเลย
อย่าอย่าเลยอย่าเลย
ยักกี้
เอ๊ะ
ยักกี้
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 ไม่ละไม่เอาหรอก
ใจแข็งจริงนะยาคุโมะเนี่ย
ยักกี้
อยู่แล้ว
ไปแล้วไปไหนเนี่ย